สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ARCPOSH Tales นะคะ วันนี้เรายังไม่มีหัวข้อเนาะ เดี๋ยวลองเปิดไปเรื่อยๆดูก่อนว่าเราจะได้หัวข้ออะไรในวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอพลังแห่งพระรัตนตรัยอันแผ่ไพศาลนี้จงสถิตในการอ่านไพ่ในวันนี้ ให้ลูกด้วยนะคะ ขอพลังของท่าน ในการอ่านไพ่ในครั้งนี้ค่ะ โอเค ตัดอีกรอบ มา อันนี้คือตัวตนของเพื่อนๆก่อนเนาะ อ๋อ ลืมบอก อันนี้เป็น The Ancient Stone Oracle นะคะ ตัวตนของเพื่อนๆเนาะ โอ้ย ขออภัย นะ อีกสี่นาทีเที่ยงคืน อีกเช่นเคย มาดึกตลอด ขออภัยสำหรับคนที่รอด้วยเด้อ Energy Rising เลยทีเดียวใบแรก ใบที่สอง ขยับก่อนเนาะ ใบแรก ใบที่สอง ใบที่สอง See the Beauty ใบที่สาม The Secret Chamber ใบที่สี่ The Gateway อืม ใบแรกเกี่ยวกับความมั่นใจในตัวเองเนาะ เอ่อ power อะไรอย่างเงี้ย ใบที่สองเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทุกหนทุกแห่ง ใบที่สามเกี่ยวกับการ connect ที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น พอคุณ connect ได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนกับคุณได้เปิดขุมทรัพย์ออกมา และใบที่สี่ก็คือตรงตัวเลยเนาะ ประตูเปิดแล้ว โอกาสเข้ามาหาคุณแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่ที่แบบเหมาะเจาะพอดีอะ ถูกที่ถูกเวลาประมาณนั้นเลย ตอนนี้ตัวตนของคุณน่ะเป็นคนที่มีความมั่นใจ มีพลังงานในตัวเองดีมากเลย แล้วก็มีได้เข้าใจอ่ะ ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทุกๆที่อ่ะ ทุกๆสิ่ง ทุกๆวินาทีที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราอ่ะ มันเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าเราอ่ะคือจริงๆแล้ว we are oneness เนาะ เราคือธรรมชาติและธรรมชาติคือเราอะประมาณนั้นเลย แล้วพอเราแบบเออแบบเหมือนคุณ มองโลกนี้ได้สวยงามมากขึ้นกว่าเดิมอะแล้วรู้สึกขอบคุณ กับมันอะเออเขามองสามารถมองเห็น ความสวยงาม ได้ในทุกๆองศาของชีวิตอะประมาณนี้เลย พอคุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนาะมันก็จะมีการ deep connection ได้เข้าไป ติดต่อ กับตัวตนภายในของคุณ จริงๆแล้วก็คือคุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นนั่นแหละ เหมือนเปิดเปิดหีบสมบัติเนาะอย่างที่บอก เนี่ยเหมือนได้สมบัติเข้ามาเลยของเก่าของเดิมหรือว่าแบบเออดาวน์โหลดองค์ความรู้อะไรเข้ามาประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ The Gateway ใบสุดท้าย ประตูเปิดแล้ว โอกาสของคุณมาถึงแล้ว เนี่ยคือเวลาที่ ใช่ของคุณแล้วอ่ะ อันนี้คือตัวตนของคุณนะคะ แล้วใช้ The Light Seer Tarot เนาะ Pocket Tarot อันนี้ชอบมาก เล็กดี จับถนัดมือขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ขอพลังพระรัตนตรัยอันแผ่ไพศาลนี้จงสถิต ในการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ เขาอยากออกมาก็ออกมาเลยจ้ะ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ไพ่ใบแรก อัศวินไม้ ใบที่สองคือ ราชาเหรียญ ใบที่สาม แปดเหรียญ ใบที่สี่ ราชินีถ้วย ใบที่ห้า หนึ่งถ้วย และไพ่ใต้สำรับคือ Strength เห็นไหมคะ เนี่ย ใบ ใบเนี้ยมันมีความเกี่ยวเนื่องกันเนาะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มี power มีความมั่นใจในตัวเอง และใต้สำรับก็คือ Strength เห็นไหมว่าคุณน่ะคือเสือตัวนั้น คุณน่ะมีความแข็งแกร่ง หัวจิตหัวใจของคุณก็เข้มแข็ง มีคือมีความฉลาด มีองค์ความรู้อยู่ในตัวเอง แล้วก็เข้มแข็ง คือแบบเป็นทุกอย่างแล้วอะจริงๆ ตัวตนของคุณน่ะรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นเลย แล้วก็แนวทางของการดูไพ่เนาะก็เป็นเป็น Strength เพราะว่าเขาเป็น เอ่อใต้สำรับ แล้วใต้สำรับเป็นใบเดียวเลยที่เป็น Major Arcana ด้วยอะ นี่คือตัวตนของคุณตอนนี้คืออัศวินไม้ อัศวินไม้ที่มีไฟมี passion ในการลงมือทำเนี่ย เพราะว่าคุณได้ connect เนี่ย The Secret Chamber อะได้ Deep Connection แล้ว Treasure ออกมา คุณคุณมีของเก่าของเดิม คุณมีของอะ คุณเป็นคนที่แบบมีองค์ความรู้ มีความเชี่ยวชาญอะไรบางอย่างในตัวของคุณเองอะ แล้วคุณก็มีไฟในการทำสิ่งนั้นนั้น ในการที่แบบจะทำลงมือทำในสิ่งที่แบบ คุณมีอะ คุณมีทักษะสิ่งนั้นนะอยู่ในตัว หรือ เอ่ออาจจะเป็นทักษะในเรื่องแบบทางโลกก็ได้นะ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นจิตวิญญาณอย่างเดียวอะ แบบคุณมีไฟในการทำงาน คุณมีไฟ ในการที่จะมีเป็นคนมี passion ในการทำทุกเรื่องเลยอะ โดยเฉพาะเรื่องงาน อืม แล้วใบต่อมาก็คือราชาเหรียญเนาะ ราชาเหรียญเขาจะเป็นคนที่ นั่นแหละ ก็มีเงินน่ะ ก็ก็คือ จะ อาจจะ ได้รับความช่วยเหลือจาก จากคนนี้ก็ได้นะ เป็นคุณพ่อหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือเป็นแบบเออ คนที่แบบเป็นผู้ชายสูงสูงวัยในบ้านที่คอยแบบให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน ให้ให้ให้ความสนับสนุนทางด้านการเงินกับคุณก็ได้นะ เออ แต่ดูแล้วอ่ะเขาอ่ะก็ ไพ่ไพ่ราชาเหรียญ ใบเนี้ย เขาไม่ได้ให้คุณแบบ ฟรีๆนึกออกไหมคะ เขาเห็นว่าคุณน่ะทำงานหนัก เขาเห็นว่าคุณมุ่งมั่นในการทำในการลงมือทำของคุณน่ะ เออ เขาเลยสนับสนุน แล้วจำไว้นะว่าคุณน่ะ ว่าคุณน่ะ ให้คนอื่น แล้วจงรับให้เป็นด้วย เวลามีคนเขายื่นยื่นความช่วยเหลือมาให้อ่ะ เออเนี่ย ยื่นความช่วยเหลือมาให้อ่ะ ก็หัดรู้จักรับซะบ้าง ไม่ใช่แบบโอ้ฉันดูแลคนรอบข้างดีมากเลย แต่พอเขาจะทำอะไรบางอย่างให้เรา เราก็มีความรู้สึกแบบ เออ เครียดไม่อยากจะไปรบกวนเขา เฮ้ย ที่เราอะยังดูแลคนอื่นได้เลยทำไมคนอื่นเขาจะมาดูแลเราบ้างไม่ได้ในเมื่อวันที่แบบเออเราต้องการความช่วยเหลือหรืออะไรแบบเนี้ย เออ มันต้อง ให้และรับ ให้เป็นนะคะ ใบนี้รู้สึกแบบนั้นนะ แล้วหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยในที่นี้เนี่ย ดูแล้วอ่ะจะ ได้ ได้เริ่ม อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกสุขใจ เพราะว่าดูแล้วอ่ะเป็นเป็นเห็นไหม อันนี้ก็เป็นหัวใจ อันนี้ก็เป็นแบบ heart chakra ด้วยที่แบบเขาส่งแสงออกมาเลยเห็นไหมคะ จะได้ทำ อะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณน่ะ มีความสุขนะเนี่ย งานใหม่ๆอะไรใหม่ๆก็ได้ โอ้อย่างที่บอกเลยอะว่า opportunity เขามาแล้วเนาะเนี่ย opportunity มา ประตูเขาเปิดแล้วอะ right timing อะ เนี่ย มา เรามาดูอีกห้าใบเนาะ อุ๊ย ไม่เอานะ ขออภัยค่ะ ยังยัง The Moon Page of Swords The Empress เก้าไม้ สาม อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัย เพลินเลย สาม สามเหรียญ และใต้สำรับเป็น Queen of Wands Queen of Wands เขาเป็นคนเหมือนเป็นคนที่ มีภารกิจเนาะ เป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเอง แล้วก็มุ่งไปข้างหน้าในการทำสิ่งต่างๆอะ ดูดิเขาเป็นคนที่มีไฟและมีความกระตือรือร้น ในการทำสิ่ง ในการทำงานมากๆเลย ดูใบหน้ายิ้มแย้มของเขาสิที่ ของของเธอนะคะ ที่แบบ เขาแสดงออกมาในรูปเนาะ เนี่ย ไฟเนี้ยอยู่ในมือเลยเขาอะ ไม่ใช่ไฟปกติแล้วอะ มันจะเป็นไฟที่จุดติดที่ไม้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยคุณน่ะสามารถควบคุม passion น่ะอยู่ในอุ้งมือของคุณได้เองได้ด้วยตัวเองเลยเห็นปะ แล้วเขาก็ชูไม้ขึ้นมาแบบ แสดงถึงแบบชัยชนะ แล้วอะ โอ้ คุณมีความกังวลใจอะไรบางเรื่อง มาก่อนหน้านี้แน่เลย แต่ว่าคุณก็ก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นมาได้แล้วเนาะ ดูสิ เป็นแบบหน้าผาสูงชันทั้งสองด้านเนาะ อันนี้เป็นเหมือนแบบดินขรุขระ อันนี้เป็นดินที่เรียบอะ เห็นปะคะ ที่ตัดตรงลงไป ดูเหมือนแบบเออคุณก้าวข้ามผ่านมาได้แล้วอะ หลอดไฟในที่เนี้ยเราเรามองมองเห็นว่าเขาเป็นสติปัญญานึกออกปะ คุณคุณแบบก้าวผ่านสิ่งเนี้ย เออที่แบบคุณกังวลอะ ได้ด้วยแบบความเฉลียวฉลาดของคุณเองจากการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเห็นหนังสือในมือเขาไหมคะ เออ แล้วก็เห็นนกไหมสองสองตัวเนี้ย เหมือนแบบ คุณไม่ได้เดินเดินทาง หรือแบบก้าวพาก้าวข้ามผ่านสิ่งนี้ด้วย คือแบบไม่ได้ไม่ได้ด้วยเพียงลำพังประมาณเนี้ย อืม มีคนคอยอยู่ข้างๆ คุณอาจจะมองไม่เห็นเขา เขาอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นทรายอะไรบางอย่างมา เห็นไหมคะ จาก The Moon อะ เขาเป็น The Moon ใช่ไหม เพราะว่าเราจะต้องดูไพ่ไพ่ Major ก่อนเนาะ มี The Moon กับ Empress ดูแล้วเนี่ย มีมีความกังวลใจอะไรบางอย่าง แต่คุณก้าวข้ามผ่านมาได้ด้วยความเฉียวเฉลียวฉลาด และการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมของคุณ จากตัวตนนี้เป็น The Empress เลยทีเดียวเหมือนคุณเอ่อพอก้าวข้ามผ่านสิ่งหนึ่งบททดสอบในชีวิต หรือความกังวลอะไรไปได้แล้วอ่ะ มันจะเหมือนแบบทำให้คุณอ่ะ เป็นคนที่มีความมั่นใจ มีความอิ่มเต็มในตัวเองที่สามารถที่จะแบบเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้อ่ะ เป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมในตัวเองแล้วอ่ะ เพราะว่าคุณได้ละทิ้งความกลัวนี้อ่ะออกไปได้แล้ว แล้วมีไฟ มีไฟ เอ่อ เก้าไม้สิ่งที่คุณทำอะค่ะ ดูแล้วอ่ะ เขาตรงกับควีเอ่อ รา ราชินีถ้วยใช่ไหม เออ ไม่เป็นไร ไม่ อ่า ทำไมถึงอยากพูดก็ไม่รู้ คือปกติแล้วเก้าไม้อ่ะ เห็นปะคะ คือเขาเป็นคนที่คอยยืนหยัดอยู่ตรงเนี้ย ไม่ว่าเหมือนเห็นปะ เหมือนเป็นรั้ว ไม่ให้ใครล้ำล้ำเข้ามาในอาณาเขตของเธอ ด้วยจิตใจอันมุ่งมั่น เห็นไหม ไฟอ่ะ ไฟที่คุณแบบ passion เนี้ย คุณสามารถที่ควบคุมเขาได้ เห็นไหมคะ คุณไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาในอาณาเขตของคุณได้เลย เห็นนะ เนี่ย ไม้และไม้อะ ถึงแม้ว่าแบบ เออ จะมีงานเยอะอะไรมากแค่ไหน เหมือนคุณดูแล้วเป็นคุณเป็นคนที่มี boundary ในตัวเอง มีไม่ให้คนอื่นมาล้ำเส้นน่ะ เออ แล้วคุณก็ไม่ล้ำเส้นคนอื่นด้วยเห็นไหม คุณไม่ออกมาและไม่ให้ใครเข้าไป ในเรื่อง ในเรื่องการทำงานนะ คุณเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเอง ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบแหละ เออ ไอ้นี่มัน เอ่อ เพื่อนร่วมงานขออภัยค่ะ พูดไม่เพราะเลย เอ่อ เพื่อนร่วมงานเนี่ย เขาขี้เกียจใช่ไหม หรือว่า เออ เรารู้สึกไม่โอเค ถ้าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ภายนอกได้ เราก็เปลี่ยนแปลงภายในของตัวเอง เรารู้แล้วว่า อ๋อ โอเค เขาไม่ยอมเซ็ตโต๊ะเลยนะ คนเนี้ย เอาแต่ทำอย่างอื่น แล้วแค่กวาดพื้นไปอย่างเดียวไม่ยอมแบบ เออ เซ็ตโต๊ะเลย แต่ว่าถ้าเป็น เออ แม่บ้านคนอื่นเงี้ย เขาก็จะเซ็ตโต๊ะให้ด้วย ขยับโต๊ะ จัดจัดโต๊ะให้แบบกลับมาเรียบร้อย เราก็ต้องกลับไปทำอีกอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนทำงาน เหมือนแบบ เออ เราก็ไม่ชอบใจเนาะ ประมาณนั้น แต่คุณสามารถที่จะแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ด้วยนะ ดูแล้วอะไม่ให้ใครมาล้ำเส้นในที่นี้ หมายถึงเราอะก็ไม่รับพลังงานลบด้วยนะเนี่ย เห็นไหม เหมือนเขาแบบมีอาณาเขตที่คอยแบบปกป้องคุ้มครองอยู่อะ อันเนี้ยก็ไม่ให้ใครล้ำ ล้ำ ล้ำ เอ่อ ล้ำเส้นเข้ามา แล้วก็ไม่ล้ำเส้นใครด้วย เวลามีปัญหาหรือว่าหงุดหงิดหรืออะไรอย่างงี้นะ จบที่เราเบาที่สุดประมาณเนี้ย แล้วเห็นไหมอ่ะ พอพูดถึงเรื่อง <laughs> ถึงเรื่อง เอ่อ เพื่อนร่วมงานใช่ไหม ก็จะแบบเป็นเรื่องทีม เป็นเรื่องแบบการทำงานร่วมกัน เห็นไหมคะ สามเหรียญอะ จะมีแบบ เออ คนเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำอะ มันจะเป็นทีมเวิร์กที่แบบทำไป มันจะ โฟลว์ เห็นปะ ต่างคนก็ต่างช่วยกันทำ มันจะทำให้แบบการทำงานมัน มันง่ายมากขึ้นน่ะ อืม และนี่ก็คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับคุณจากไพ่ทาโร่ที่เปิด เปิดไพ่ให้เนาะ มาดู Oracle สุดท้าย Love Message นะคะ from your angel สำหรับนี้เป็นอะไรที่แบบใหญ่มากจริง ไพ่เขาน่ารักนะ กำไม่รอบเลยเนี่ย ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของเพื่อนๆ อู้ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ ขอพลัง ของพระรัตนตรัยอันแผ่ไพศาลนี้จงสถิตกับการอ่านไพ่ในครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตเลือกแล้วกันเนาะ สับไม่ไหวแล้ว ใหญ่มาก เอ๊ะ หรือสับ อืม สับไป รู้สึกใบนี้แหละ โอ้ สามใบนี้เนาะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ทำเลยสี่รออะไรอยู่ เพราะว่าคุณตัวตนของคุณน่ะ เป็นอัศวินไม้เนาะ ก็พุ่งไปอยู่แล้วอะ แล้วก็มีแปดเหรียญด้วย มีการทำซ้ำ มีการแบบเออ ทำจนเชี่ยวชาญอะ ทำ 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 ฝึกฝนจนเก่ง ช้าแต่ชัวร์ เพราะว่ามีแปด เพราะว่ามีแปดเหรียญ เราต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันมันอาจจะมีช่วงชะงักอยู่บ้างนะ แต่ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ เพราะว่า ความต่อเนื่องอ่ะ มันคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เคย ที่เคย เอ่อ เคยสังเกตอ่ะ เราขับรถเนาะ แล้วเราใช้ cruise control เราขับความเร็วเท่าเดิมอ่ะ ถ้าเราขับด้วยความเร็วคงที่ใช่ไหม อ่ะ สมมุติเราล็อกไว้ที่ แปดสิบ ทั้งเส้นเลยอ่ะ Express แปดสิบ แล้ว คนอื่นอ่ะ เขาอ่ะเหยียบเอง นึกออกปะคะ ใช้เท้าเหยียบอ่ะ คันเร่ง แต่เราอ่ะล็อก cruise control ไปที่ แปดสิบ อ่ะ แล้วคือความเร็วมันจะนิ่งอยู่ที่เท่านี้ มันอาจจะแบบล่วงไป เจ็ดสิบแปด อะไรบ้าง ถ้าแบบเออมันจะขึ้นสะพานหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะแบบ เร่งไปถึงแบบ แปดสิบเอ็ด ได้เวลาลงสะพานอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ก็ถือว่าคุณน่ะ ถ้าคุณรักษาความเร็วหรือความต่อเนื่องในการที่คุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อไปแบบเนี้ย สักวันหนึ่งอ่ะ คุณไม่ต้องสักวันอ่ะ คือมันแล้วคือคือมันก็จะเห็นเลยว่าคุณอ่ะจะแซงคนอื่นเขาไปนึกออกปะคะ เราเกาะกลุ่มขับรถมาอยู่ใช่ไหม แต่เรา cruise control อยู่ที่ แปดสิบ เนาะ คนอื่นเขาอาจจะล่วงไป เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ล่วงไปบ้าง ขึ้นพุ่งมาบ้าง แต่เรา แปดสิบ อย่างเงี้ย เราก็จะ แปดสิบ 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 อาจจะหล่นบ้างนิดหน่อย แต่คือความ ความ เอ่อ คงที่ของเรา ความต่อเนื่องของเราในการทำ ลงมือทำตรงเนี้ย มันจะทำให้เราแบบ ยังไงก็ไปถึงเส้นชัยอ่ะ เพราะเราไม่หยุด เพราะเราไม่แผ่วเลย เออ ประมาณเนี้ย รู้สึกแบบนั้นเนาะ เก้าเก้าเก้า เนี่ย และ หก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  อย่าปล่อยให้สิ่งนี้หลุดมือไป คุณรู้อยู่แล้ว โอกาสเข้ามา เนี่ย opportunity เนี้ย ประตูอ่ะ เขาเปิดให้คุณแล้ว อย่าปล่อยให้สิ่งนี้หลุดมือไป และนี่คือทั้งหมดสำหรับการอ่านไพ่ในวันนี้นะคะ หัวข้อ เราได้หัวข้อกันหรือยังนะ หัวข้อคือ หัวข้อคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน น่าจะเกี่ยวกับเรื่อง passion น่าจะเกี่ยวกับไพ่ใบนี้แหละ โอเคค่ะ และนี่คือพลังงานดีๆ ที่เราจะส่งมอบให้กันในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ คอมเมนต์รับพลังงานดีๆไปนะ และถ้าใครสนใจดูดวงนะคะ สามารถที่เข้าไปเช็คได้ที่ description หรือ direct message มาได้ที่เพจ Facebook นะคะ ARCPOSH เนาะ สามารถที่จะเอ่อไปเช็คการสะกดหรือแบบได้ที่ description description เช่นกัน สำหรับวันนี้ เท่านี้ค่ะ แล้วก็ลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ด้วยรัก ARCPOSH Tales บ๊ายบาย